ห้องสมุดเสียงเพื่อทุกคน สวัสดีค่ะ สำนักวิทยาบริการจัดทำนวัตกรรมห้องสมุดเสียงเพื่อทุกคน เพื่อเป็นคลังความรู้สารสนเทศ เป็นการส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ เพื่อการเข้าถึงสารสนเทศที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทุกกลุ่ม สนับสนุนการสร้างสังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน แบ่งเป็น 4 หมวดหมู่ได้แก่ หมวดศิลปวัฒนธรรมประเพณี หมวดสุขภาพและสมุนไพร หมวดการท่องเที่ยว และหมวดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ช่วงนี้นำเสนอในหมวดศิลปวัฒนธรรมประเพณี ชุดประเพณีอีสาน 12 เดือน ประเพณีอีสาน 12 เดือน คนอีสานมีวัฒนธรรมประจำชาติและประจำท้องถิ่นมาแต่โบราณกาลแล้วนับศตวรรษจนถือเป็นฮีตเป็นคลอง ต้องปฏิบัติสืบกันมาจนเป็นประเพณีที่รู้จักกันดี และพูดจนติดปากว่าฮีต 12 คลอง 14 คำว่าฮีตมาจากคำภาษาบาลีที่ว่าจารีตะ แปลว่าธรรมเนียมแบบแผนความประพฤติที่ดีงาม ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนกลายเป็นประเพณี ฮีตนั้นมี 12 ประการเท่ากับ 12 เดือนใน 1 ปี ตามระบบจันทรคติ หรือพูดอีกในคือการทำบุญ 12 เดือนนั่นเอง ส่วนคลอง 14 หมายถึงข้อกติกาของสังคม 14 ประการที่ยึดถือปฏิบัติต่อกันเพื่อความสงบเรียบร้อยของสังคม ประเพณีอีสาน 12 เดือน มีดังนี้ 1. บุญเข้ากรรม หรือบุญเดือนเจียง
ฮีตหนึ่งนั้นเมื่อถึงเดือนเจียง เข้ากายมาแถมทาย ฝูงหมู่สังโฆเจ้ากะเตรียมเข้าอยู่กรรม มันหากธรรมเนียมนี้ถือมาตั้งแต่ก่อน อย่าได้ละห่วงเว้นเข็นสิของแลนนำ แท้แล้ว สวัสดีค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ นำเรื่องราวของฮีตที่ 1มาเว้าสู่พี่น้องผู้ฟังรายการฟังเนาะ สำหรับฮีตที่ 1ในฮีต 12 เดือนของประเพณี 12 เดือนของอีสานเนาะ ฮีตที่ 1นั่นก็คือเดือนอ้าย หรือว่าบุญเข้ากรรมเนาะ เป็นฮีตประจำเดือนเจียงหรือว่าเดือนอ้ายเนาะ เดือนเจียงนี่ถือว่าเป็นฮีตที่ 1ของปี อันเป็นข้อกำหนดให้ภิกษุผู้ละเมิดศีลในหมวดสังฆาทิเศษ อันเป็นชื่ออาบัติหนักหมวดรองจากปาราชิก บุญเข้ากรรมนี่เป็นกิจกรรมของสงฆ์เอิ้นว่าเข้าปริวาสกรรม โดยให้พระภิกษุสงฆ์ที่ต้องอาบัติหรือว่ากระทำผิด สังฆาทิเสสได้สารภาพต่อคณะสงฆ์เพื่อเป็นการฝึกจิตสำนึกถึงความบกพร่องของตน แล้วก็ปรับตัวประพฤติตนให้ถูกต้องตามพระวินัย เข้าปริวาสกรรมกำหนดไว้9ราตรีกำหนดให้พักในสถานที่สงบบ่มีคนพลุกพล่าน อาจเป็นบริเวณวัดก็ได้ โดยมีกุฏิชั่วคราวเป็นหลังๆ ภิกษุสงฆ์เข้าปริวาสกรรม คราวหนึ่งๆสิต้องมีจำนวนเท่าใดก็ตาม แต่ต้องบอกพระภิกษุจำนวน4รูปไว้ก่อนว่าตนเองสิเข้ากรรม และเมื่อถึงเวลาออกกรรมก็สิมีพระสงฆ์20รูปมารับออกกรรม เอิ้นว่าสวดอัพภาน แปลว่ารับกับเข้าพวก พิธีทำบุญเข้ากรรมบ่ถือว่าเป็นการล้างบาป แต่เป็นการวารณาตนว่าสิบ่กระทำผิดอีก สำหรับข้อพึงปฏิบัติสำหรับพุทธศาสนิกชน ปกติบุญเข้ากรรมกสินิยมทำกันในวันขึ้น15ค่ำเดือนอ้าย ซึ่งเป็นพิธีกรรมของสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ซึ่งชาวพุทธ ควรปฏิบัติก็คือ 1. ในขณะที่ภิกษุเข้ากรรมนั้น ควรนำข้าวปลาอาหารไปถวายพระภิกษุผู้เข้าปริวาสกรรม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนคนสำนึกผิดทำบุญนี่ล่ะเนาะให้มีโอกาสได้บำเพ็ญเพียรรักษาศีลจะได้กลับตนเป็นภิกษุผู้มีศีลบริสุทธิ์ต่อไป 2. รักษาศีลเพื่อฝึกตนให้เป็นคนมีศีลอาจสิเป็นศีล5หรือศีล8ก็ได้ สุดแล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคน เพราะการรักษาศีล ย่อมทำให้ผู้รักษาศีลนั้นได้รับอานิสงส์ของการรักษาศีลเช่น ศีลทำให้เป็นผู้มีโภคทรัพย์ ศีลทำให้มีความสุข ความสงบ ศีลเป็นบันไดขั้นต้นที่สิให้ผู้ปฏิบัติไปสู่การฝึกสมาธิแล้วก็นิพพานในที่สุด 3. ฟังเทศน์พี่น้อง บางวัดเมื่อภิกษุออกจากการอยู่กรรมแล้วก็สิจัดให้มีการฟังเทศน์ตลอดมื้อเนาะ ชาวพุทธก็ได้ควรร่วม กันฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะในมื้อนั้นๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของบุญเดือนอ้ายเนาะ สำหรับคนอีสานเฮาก็สิมีประเพณี12เดือน บุญเดือนอ้าย บุญเข้ากรรม ถือว่าเป็น ฮีตหรือบุญ เดือนที่หนึ่งที่เฮาคนอีสานสิมา ทำบุญกันเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะก็ขอจบการนำเสนอเรื่องบุญเข้ากรรมไว้เพียงเท่านี้เนาะสร้างอานิสงส์เนาะเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนำกัน